กราบเรียนท่านรังสรรค์ ตันเจริญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรที่เคารพ ด้วยกระทรวงวัฒนธรรมกำหนดให้มีกิจกรรมคัดเลือกเด็กเพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิตเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับเกียรติบัตรและของขวัญจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดละหนึ่งคน โดยจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการพิจารณาคัดเลือกจากผู้สมัครจำนวน สิบเอ็ด ราย ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรม และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เป็นเด็กที่มีน้ำใจไมตรี มีกิริยามารยาทการแต่งกาย การใช้ภาษาที่ถูกต้องเหมาะสม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นได้ และผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณวัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือนางสาวสุคนธวาตลาดเงิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ทวีความรุนแรงและส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่อง กระทรวงวัฒนธรรมไม่สามารถจัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ จึงขอให้จังหวัดดำเนินการจัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่เยาวชนที่ได้รับการคัดเลือก เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจและขวัญกำลังใจให้กับเยาวชน ณ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรังสรรค์ ตันเจริญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ได้มอบประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ให้กับนางสาวสุคนธวาตลาดเงิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม ขอกราบเรียนเชิญค่ะ